ทุกวันนี้คนเราติดสมมุติกันจนไม่มีทางจะถอนตัวได้เป็นส่วนมาก สมมุติก็เลยแผ่อิทธิพลครอบงำจิตใจของคน คือทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์ได้ เช่น อย่างเราไปเที่ยวงานวัด ผ่านแม่ค้าหน้าแชล่มคนหนึ่ง เขาร้องเรียกว่าคุณลุงขาอุดหนุนลูกหลานหน่อยค่ะพอโดนเรียกคุณลุงเข้าให้เท่านั้น ก็รู้สึกว่าใจมันเหี่ยวแห้งเข้าทันที ชักไม่พอใจไปนึกว่าข้าไม่ซื้อไม่เซอมันละ มาต่อการเรื่องสมมุติหุ้มคนนะครับพูดเรื่องยศยศย่องย่องยกยกไปแล้วนะครับ ก็มาต่อกันเนาะ ความจริงยศเป็นเรื่องสมมุติของโลกนะหรือโลกะสมมุติ คือชาวโลกพากันสมมุติขึ้นใช้ไม่ใช่เนื้อแท้ของคนเรา แต่สมมุติอย่างนี้เรียกว่าสมมุติสัจจะคือเป็นเรื่องสมมุติจริงยอมรับกันทั้งทางโลกและทางธรรมคนเหล่านี้เนื้อแท้จริงๆที่เกิดมาก็มีเพียงร่างกายเป็นธาตุสี่คุ้มกันและมีจิตใจครองอยู่คิดโน่นคิดนี่ได้เท่านั้นเองแต่ครั้นอยู่ในโลกนานเข้าก็ถูกชาวโลกที่เกิดก่อนบ้างเกิดทีหลังบ้างเอาสมมุติของโลกมาห่อหุ้มให้เป็นชั้นๆจนมองไม่เห็นความจริงเริ่มแต่เขาสมมุติให้เป็นลูกเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้าเป็นอาเป็นลุงเป็นป้าจนกระทั่งเป็นปู่ย่าตายายแล้วยังเป็นในสิบในร้อยในพันเรียกกันว่าเป็นกันจนจำไม่หวาดไม่ไหวที่เป็นนั่นเป็นนี่นั้นเป็นเรื่องของสมมุติของแต่ละคนถูกสมมุติหุ้มเสียจนหนาเตอะทุกวันนี้เราพบเห็นกันเราก็เห็นแต่สมมุติพอเจอปั๊บก็นึกทันทีว่านี่ลุงนี่ป้าหรือเห็นลุงเห็นป้าที่จริงคำว่าลุงป้านั้นก็สมมุติทุกคนเอาสมมุติออกรับกันทั้งนั้นที่เราพูดกันทุกวันนี้ว่าผู้ใหญ่หรือผู้น้อยก็หมายถึงสมมุติของท่านผู้นั้นแสดงว่าท่านมีสมมุติหุ้มไว้หนามากหรือน้อยอ๋อผู้ใหญ่ผู้น้อย โอ้ อันนี้ดีนะอันนี้ดี นะคนตัวเล็กๆถ้ามีสมมุติหุ้มมากก็เป็นผู้ใหญ่ตัวโตๆแต่ถ้าสมมุติบางๆก็คงเป็นผู้น้อยอย่างคนหนึ่งเป็นนายพลอีกคนหนึ่งเป็นนายพันคนเป็นนายพลก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเพราะมีสมมุติหุ้มมากหลายชั้นกว่าตั้งแต่ร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกพันตรีพันโทพันเอกกว่าจะถึงนายพลซึ่งเป็นสมมุติชั้นนอกที่สุดของท่านตีเสียว่าตั้ง 7-8 ชั้นส่วนนายพันนั้นเพิ่งหุ้มมาได้ไม่กี่ชั้นน้อยกว่านายพลจึงเป็นผู้น้อยกว่าแล้วที่ท่านเป็นผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าใหญ่จริงๆแม้แต่เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆก็ต้องขยับขยายขึ้นดูแต่พรมผืนหนึ่งถ้าพระอันดับนั่งก็นั่งได้สบายๆตั้ง10องค์ถ้าให้เจ้าคุณนั่งก็ได้สัก 2-3 องค์ยิ่งถ้าให้สมเด็จนั่งก็นั่งได้องค์เดียวเท่านั้นถ้าองค์อื่นมานั่งร่วมนี่ไม่ได้เพราะสมมุติท่านใหญ่สมมุติกับสมมุติมันเกิดเสียดสีกันเข้าทำให้ไม่สบายยิ่งถ้าผู้ใหญ่ขนาดใหญ่มากๆห้องทั้งห้องก็อยู่ได้คนเดียวเท่านั้นเองคนอื่นอยู่ด้วยไม่สะดวกเพราะมันเกะกะทางที่สมมุติของท่านจะหันไปหันมาแม้แต่จะเข้าไปทำอะไรจะเดินผ่านท่านผู้ใหญ่ก็ต้องก้มต้องหมอบโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะแรงด้วยนะถ้าไปทำกลางข้อกลางแขนจะทำให้ท่านไม่สบายตาเอาเพราะเกะกะสมมุติของท่านโอ้โหนะคำว่าผู้ใหญ่ก็เพราะว่าสมมุติมันพอกไว้นะมันก็เลยใหญ่ <laughs> อันนี้ดีอันนี้ดี นะ อิทธิพลของสมมุตินะหัวข้อใหม่นะครับ แต่ผมได้กล่าวมาแล้วว่าการยกย่องเชิดชูนั้นแม้จะเป็นสมมุติแต่ก็เป็นสมมุติสัจจะมีมานานเป็นที่ยอมรับนับถือกันทั้งทางโลกและทางธรรมที่ผมนำมาพูดในที่นี้ก็โปรดอย่าเข้าใจว่าเป็นการเหยียบย่ำทำลายความศักดิ์สิทธิ์เพราะผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นต้องการพูดในแง่ของการได้ยศตามเรื่องของโลกธรรมเท่านั้นเอง ทุกวันนี้คนเราติดสมมุติกันจนไม่มีทางจะถอนตัวได้เป็นส่วนมากสมมุติก็เลยแผ่อิทธิพลครอบงำจิตใจของคนคือทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์ได้เช่นอย่างเราไปเที่ยวงานวัดผ่านแม่ค้าหน้าแชล่มคนหนึ่งแชล่มแปลว่าสวยนะ เขาร้องเรียกว่าคุณลุงขาอุดหนุนลูกหลานหน่อยค่ะพอโดนเรียกคุณลุงเข้าให้เท่านั้นก็รู้สึกว่าใจมันเหี่ยวแห้งเข้าทันทีชักไม่พอใจไปนึกว่าข้าไม่ซื้อไม่เซอมันละครั้นเดินไปเรื่อยๆเจออีกคนเข้าเขาร้องเรียกว่าคุณพี่ขาไม่อุดหนุนหนูบ้างหรือคะใจเราเป็นอย่างไรรู้สึกว่าดินฟ้าอากาศมันค่อยยังชั่วหน่อยหายใจหายคอสะดวกขึ้นพลางก็นึกว่าเอาเท่าไหร่ก็เท่ากันวะเรียกกูพี่ความจริงคำว่าลุงกับคำว่าพี่ก็เป็นสมมุติด้วยกันทั้งนั้นแต่มีอิทธิพลครอบงำใจไม่เหมือนกันยิ่งถ้าใครยังไม่เคยโดนเป็นคุณตาพอโดนเรียกคุณตาเข้าให้ครั้งแรกมันทำให้รู้สึกเย็นสันหลังวูบทีเดียวนะผมเนี่ยตอน เป็นนักเรียนนายร้อยปีหนึ่ง เคยมีผมไปซื้อไอติมกุ้งกิ้งอะครับตอนนั้นอยู่บ้านที่สมุทรปราการ เนาะแล้วก็มีเด็กเขามาต่อแถวแล้วเด็กคนหนึ่งก็แซงพอเด็กคนหนึ่งแซงเนี่ยเด็กที่ต่อแถวผมอยู่เนี่ยก็บอกว่าอย่าไปแซงลุงเขา นักเรียนในร้อยปีหนึ่งแต่เด็กเรียกกูลุงโอ้โหใจนี่มันแบบลุงเลยเหรอลุงเลยเหรอเรียกน้ากูโกรธแล้วมึงเรียกกูลุงมึง นะอันนี้เข้าใจเลยนะครับเรื่องสมมุตินี้อิทธิพลร้ายกาจนักคำอื่นๆก็มีเช่นคำว่าบุคคลที่เราทับศัพท์มาจากภาษาบาลีว่าปุคโลแปลว่าผู้กลืนกินของเน่าโห เหรอ เพิ่งรู้เนี่ยบุคคลบุคโลแปลว่าผู้กลืนกินของเน่าเหรอ คือหมายความว่าในท้องในไส้ของคนเรานี้เต็มไปด้วยของบูดเน่าทั้งนั้นทั้งคนสวยที่สุดทั้งคนขี้เหร่ที่สุดที่จะสะอาดล้วน 100% เป็นไม่มีแล้วบางทีพระท่านเรียกคนว่าอสุจิคโตแปลว่าหม้อของเน่าโอ้โห เคยเห็นคำอธิบายบางแห่งอธิบายว่าคนเรานี้ดูกันให้ซึ้งแล้วก็คือถุงหนังที่บรรจุของเน่าย้ายไปย้ายมาได้เท่านั้นเองอันนี้เป็นคำที่หลวงปู่บุตรดาท่านเคยพูดไว้นะท่านชอบเรียกเราในร่างกายแล้วว่าถุงหนังนะถุงขี้นะใช้คำนี้จริงๆนะครับ รู้สึกว่าท่านช่างว่าช่างเรียกจริงๆที่มองตัวคนเป็นถุงหนังก็เข้าทีดูให้ดีแล้วก็ถุงหนังจริงของท่านแหละแล้วของที่บรรจุไว้ในถุงหนังก็เป็นอย่างท่านว่านั่นแหละทุกอย่างที่ทะลักออกมาจากถุงนี้แล้วไม่เห็นมีอะไรสะอาดเลยไม่ว่าจะออกมาเป็นเนื้อเป็นน้ำเป็นลมใช้ไม่ได้ทั้งนั้นแล้วก็ด้วยเหตุที่ว่านี่แหละท่านจึงเรียกคนว่าบุคคลแต่คำนี้เราถือว่าเป็นคำสูงไปเสียแล้วถือจนติดได้ยินใครเรียกก็เรียกกันว่าบุคคลก็สบายใจ แต่ถ้าใครเกิดอุตริไปแปลเข้าเป็นไม่ได้เรื่องแน่อย่างเช่นการแสดงปาฐกถานี้ถ้าผมจะขึ้นต้นว่าสวัสดีท่านผู้กลืนกินของเน่าทั้งหลายก็คงจะทำความลำบากใจให้แก่ท่านผู้ฟังอยู่เหมือนกันนี่ยกมาให้เห็นที่ว่าเราติดสมมุติกันจนแน่นเสียแล้ว ผู้ที่ถูกล่วงเกินในเรื่องสมมุติก็ไม่พอใจง่ายเพราะมันไม่สบายใจที่ถูกฉีกสมมุติอย่างเช่นผมนี้ขอโทษที่ต้องยกตนเองมาเป็นตัวอย่างเพราะถ้าขืนไปยกคนอื่นเข้าก็จะเป็นการล่วงเกินสมมุติของเขาเมื่อเล็กๆเขาเรียกว่าไอ้แกละ ไอ้แกละนี่ก็คือน่าจะเป็น ชื่ออาจารย์นะชื่ออาจารย์ปิ่นท่านตอนเด็กๆคนเรียกท่านว่าไอ้แกละนะครับคำว่าไอ้แกละนี้เป็นสมมุติที่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วผมชอบมากแต่ต่อมาต่อมาสมมุติอื่นมาหุ้มทับเข้าไปเข้าไปจนกระทั่งเป็นนายปิ่นสามเณรปิ่นเป็นพระปิ่นเป็นพระมหาปิ่นเป็นอนุศาสนาจารย์เป็นท่านมหา หลายสิบชั้นเข้าไปแล้ว สมมุติเดิมคือไอ้แกละ เวลานี้ถูกทับไว้ลึกมากจนไม่มีใครเรียกเสียนานมาแล้วทุกวันนี้ถ้าเกิดมีใครมาเจอผมแล้วร้องทักว่าไอ้แกละใจก็เกิดไม่สบายทันทีโธ่จะให้สบายได้อย่างไรไอ้แกละมันอยู่ลึกเข้าไปอีกตั้งหลายชั้นเล่นฉีกสมมุติกันรวดเดียวมันก็เจ็บแย่นี่เรียกว่าเล่นไม่เป็นถ้าเล่นเป็นก็ไม่เป็นไรคือค่อยๆเปิดสมมุติเข้าไปทีละชั้นทีละชั้นพอแรกเจอก็ทักสมมุตินอกเสียก่อนว่าท่านมหาแล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปจนกระทั่งว่านี่ท่านมหายังจำได้ไหมเมื่อเป็นเด็กๆท่านชื่อไอ้แกละใช่ไหมค่อยๆคลำกันอย่างนี้ผมก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร ก็มีแต่ครับครับเท่านั้นหนักเข้าก็คือครับผมคือไอ้แกละถูกแล้วครับเท่านั้นเองไม่ทุกข์สักนิดสนุกดีเสียด้วยซ้ำนะโอ้น่ารักนะครับน่ารักมากเลยนะไอ้แกละนะครับก็จริงๆแล้วตอนเด็ก ผมโดนเรียกว่าอะไร ก็โดนเรียกว่าไอ้เบนซ์นะ <laughs> โดนเรียกว่าไอ้เบนซ์ มีฉายาอื่นไหมนะเพื่อนเรียกตาสี่นะครับเพื่อนก็เรียกไอ้สี่นะเพราะผมชื่อจริงชื่อสี่ทิศเนาะ ก็จริงๆแต่เรื่องนี้เนี่ยพอเราฟังปุ๊บลึกๆนี่นะ มันเห็นเลยนะมันเห็นเลยว่าเราเนี่ยถูกสมมุติเนี่ยพอกพูนพอกพูนพอกพูนใช่ไหมผมรับราชการเนี่ยเริ่มต้นจากการรับราชการเป็นนักเรียนก่อนเป็นนักเรียนใน10แล้วก็มาเป็น10ตำรวจตรีนะเป็นผู้หมู่เพ้นใช่ไหมแล้วก็เข้าโรงเรียนร้อยได้ก็เป็นนักเรียนในร้อย นะครับ พอจบในร้อยก็เป็นผู้หมวดใช่ไหมพอเป็นผู้หมวดได้2ปี3ปีนะร้อยตรีร้อยโทแล้วก็มาเป็นร้อยเอกเลยตอนเป็นร้อยเอกก็เป็นผู้กองทุกวันนี้คือเวลาคนเรียกหมวด คือทุกวันนี้ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าตอนที่เราเป็นผู้กองเนี่ยนะแล้วมีคนมาเรียกหมวดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้คนนี้นี่ไม่เป็นเลยนะ ดูยศไม่เป็นดูตำแหน่งไม่เป็นแล้วก็เรียกผิดกาลเทศะนะตอนนั้นมันยังอัตราสะสมอยู่เยอะนะก็จะรู้สึกว่าผมไม่ใช่ผู้หมวดแล้วครับผมเป็นผู้กองแล้วอะไรเงี้ยนะแล้วเวลาเจอพวกเกรียนคีย์บอร์ดสตรีนทั้งหลายเนี่ยนะมาเรียกจ่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจ่าพ่องเนี่ยไม่มีความรู้เลยว่าไอ้เหี้ยว่า <laughs> อะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็บางครั้งบางทีนะมันก็เป็นอย่างนั้นมันไม่บางครั้งบางทีเราทุกครั้งทุกทีแหละนะก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับโชคดีมากเลยนะที่เติบโตมาแล้วก็ ใช้ธรรมะเนี่ยขัดเกลานะแก้ไขตัวเองตลอดเวลานะครับก็เลยรู้สึกว่ามองว่าเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องขำๆไปแล้วนะทุกวันนี้เนี่ยก็ รู้สึกดีนะที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องนี้นะครับก็หวังว่าพวกเราน่าจะรู้สึกดีเช่นกันที่ได้ยินอะไรแบบนี้นะและเอาไปใช้ในการขัดเกลาแก้ไขนะความคิดจิตใจของตัวเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับEP หน้าเนาะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของกลวิธีและในการแก้ทุกข์เพราะเรื่องยศแล้วนะเราอธิบายเรื่องยศกันมาหลายสิบ EP เลยครับนะเพื่อให้เข้าใจนะว่ายศเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับมันก็คือเรื่องของการถูกยกย่องใช่ไหมการถูกให้หน้าที่หรือว่าการ มีคนนับหน้าถือตาอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้พอมันมีปุ๊บเนี่ยมีสิ่งใดก็จะทุกข์เพราะสิ่งนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้านะว่าเวลาเราทุกข์เพราะยศเนี่ยเราจะแก้ไขกันยังไงนะโอเคสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ